ตัวเอง เขาจะต้องไปเรียนเมืองนอกแล้วหนอ
หรอแล้วไงอ่ะ
เขาก็จะต้องคิดถึงตัวเองมากๆเลยก็ตัวเองเป็นแฟนเขาไง
ตัวเองจะคิดถึงเขาทำไมอ่ะเขาออกจะแก่เขาป้าแล้วนะอยาก
ถึงตัวเองจะแก่ข้าวป้าเนี่ยนะแต่เขาก็รักตัวเองนะถึงตัวเองจะมีตีนกาหนังเหี่ยวตัวเตี้ยแต่เขาก็รักของเขานะ
สนุกมากเลยใช่ไหม เอาเรื่องเศร้าของคนอื่นมาล้อกันอ่ะ
แหมล้อนิดล้อหน่อยทำมาออกตัวเชียว
ดาวแบบแก ไม่เข้าใจหรอก แค่นั่งเฉยๆ สวยๆ ก็มีผู้ชอบมาตอม อย่างกับแมลงวันอ่ะ
เฮ้ยไอ้ลัง นั่นมันขี้แล้วแมงวันมาตอมเนี่ยไม่ใช่ดาว
ก็ใช่ไง
ทำไมฉันจะไม่เข้าใจ
ฉันแคร์เขาจริงๆนะไมค์
แล้วแกคิดว่าแกแคร์เป็นคนเดียวไง
มันไม่เหมือนกัน
มันไม่เหมือนกันยังไงวะ
ใจเย็นๆอย่าเพิ่งตีกัน อันนี้ไอ้หลังแล้วมึงไม่คิดจะทำอะไรเลยไง มันนั่งบื้ออยู่บ้านกูเนี่ยฮะ
แล้วพี่จะให้ผมทำยังไงอะ
เอ้า มึงก็โทรไปหาป้าฉัตรเขาดิมึงก็นัดกินข้าวดูหนังฟังเพลงพอเคิมๆก็
แล้วมันจะดีเหรอพี่
ดีดิวะ
แล้ว ถ้าเขา
ท่านู่นท่านี่ฮะชักช้าเสียโอกาสจริงป่ะ
ผู้หญิงอะนะเขาชอบผู้ชายใจใจเว้ย
พี่เข้าใจนะไมค์
ต้องเลยพี่ อย่างน้อยไม้ก็คงไม่เสียเพื่อนไปมั้ง
เอาจริงๆนะ จริงๆพี่ก็ชอบผู้หญิงใจแบบไมค์นะ